วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมงานมหกรรมประกวดควายงามเมืองเชียงรายครั้งที่ 1 16 ธันวาคม 2566 นายอุดม จันตวงศ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายนเรศ รัศมีจันทร์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสัตว์ นายอัษฎานุพงษ์ ธรรมสารสมาชิกสภาเกษตรกรอำเภอเวียงชัยและเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมงานมหกรรมประกวดควายงามเมืองเชียงรายครั้งที่ 1 ณ ลานประกวดหาดทรายเทียมหนองหลวงตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายโดยมีนายพืชผลน้อยนาฝายปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ในการนี้บรรดาเจ้าของฟาร์มและผู้เลี้ยงกระบือหรือควายจากทั่วประเทศประมาณ 100 รายเข้าร่วมโดยแต่ละรายได้นำควายดำปกติและควายเผือกที่มีลักษณะเด่นและงดงามไปจัดแสดงและประกวดสร้างความตื่นตาตื่นใจของผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการให้ความรู้เรื่องควาย การประกวดควายงามตลอดระยะเวลา 3 วันตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม 2566 รวมจำนวน 25 รุ่นแบ่งเป็น 2 ประเภท คือประเภทที่ 1 ควายงามเมืองพ่อขุนเม็งราย 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็น 7 รุ่นได้แก่ 1 รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้รวมสีความสูงไม่เกิน 130 เซนติเมตร 2 รุ่นฟันน้ำนมเพศเมียรวมสีความสูงไม่เกิน 130 เซนติเมตร 3 รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้รวมสีความสูงเกิน 130 เซนติเมตร 4 รุ่นฟันน้ำนมเพศ เมียรวมสีความสูงเกิน 130 เซนติเมตร 5 รุ่นฟันแท้เพศผู้รวมสี 1 คู่ 6 รุ่นฟันแท้เพศเมียรวมสี 1 คู่และ 7 รุ่นคู่แม่ลูกแม่สูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร ประเภทที่ 2 เป็นควายงามระดับประเทศแบ่งออกเป็น 8 รุ่นได้แก่ 1 ควายดำฟันน้ำนมเพศผู้ความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร 2 ควายดำฟันน้ำนมเพศเมียความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร 3 รุ่นควายเผือกฟันน้ำนมเพศผู้ความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร 4 รุ่นควายเผือกฟันน้ำนมเพศ มีความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร 5 รุ่นควายดำฟันน้ำนมเพศผู้ความสูงเกิน 140 เซนติเมตร 6 รุ่นควายดำฟันน้ำนมเพศเมียความสูงเกิน 140 เซนติเมตร 7 รุ่นควายเผือกฟันน้ำนมเพศผู้ความสูงเกิน 140 เซนติเมตร 8 รุ่นควายเผือกฟันน้ำนมเพศเมียความสูงเกิน 140 เซนติเมตร นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเปิดเวทีซื้อขายกระบือและจำหน่ายน้ำเชื้อและอื่นๆในโอกาสนี้ทางสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการในครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นการกระตุ้นอาชีพการเลี้ยงกระบือในจังหวัดให้เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดเชียงรายได้มีสภาพที่ดีขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย